มนต์พระเดชพระคุณ นะครับหลวงปู่นะครับ อาราธนานิมนต์ใต้อาคารอากาศมันเย็นนะครับ อาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่เจ้าอาวาสด้วยนะครับผมไม่ดิสิขอก็เด้อเจ้าอาวาสเด้อ มันดังดีนะ จะไปหลอกเพลง <laughs> แล้วเจ้าอาวาสเอาไปให้เอาไปดอกรอมันคัน ประดิษฐ์ท่านไปซอยทุกตำบลนะครับ ทุกตำบลท่านก็เดินทางมาซอยนะครับโดยให้ท่านรองท่านเลขานะครับให้ สภานะครับเดี๋ยวมาซอยเหลือเอามาถ่ายรูปเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าจะเป็นสีแดงสีน้ำเงิน สีดอกลำดวนนะครับ มาถ่ายภาพที่จุดเช็คอินนะครับ อยู่ที่ ตรงอาคารนะข้างๆอาคารนะครับเอามาถ่ายรูปไปก่อน มีแต่คนงามๆมีแต่คนสวยๆมาเก็บภาพไว้แต่ให้ลูกให้หลานเฮาได้เบิ่ง ได้แย่งส่งไปให้ลูกให้หลานเบิ่ง นะครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าหน้าที่ นะครับ ฝ่ายนิติบัญญัติหรือสภาสมาชิกสปต.ทุกท่านนะครับ หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จนะครับท่านก็กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้า และกลับมาช่วยกัน นะครับในงานสนามจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด อบต.สำโรงปราสาทนะครับ